ครับผมก็กราบสวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็พามาชมพระสมเด็จ ที่เก่าและสวยนะครับ มีลงรักปิดทอง ล่องชาติครับ เป็นพระเก่าพระแก่ครับ ไม่รู้ว่าใครสร้าง สันนิษฐานว่าน่าจะเป็น สายวัดระฆังนะครับ หรือสมเด็จ พุทธาจารย์โตสร้าง ประมาณนั้นนะครับ ผมก็สันนิษฐานเอานะครับ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนรู้ก็ แนะนำ สอบถามได้นะครับ ชี้แจงครับ ครับครับดูเนื้อครับ เนื้อเก่ามากครับ มีรักมีทองครับ ครับ สวยงามครับ เป็นพระสมเด็จที่เก่าและสวยครับ ครับมีทอง ทองเก่าด้วยนะครับ ลัก ชาติแดงครับ ชาติไทยชาติแดงเราชาติไทย อันนี้ชาติแดงครับ ครับสวยงามมากครับ พี่เพื่อนๆคนไหน มีความรู้ก็แนะนำหน่อยนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น สมเด็จวัดระฆังนะครับ ยุคแรกๆต้นๆนะครับ ครับ ครับดูครับ สวยงามครับ ซูมมันอยู่ใกล้ๆนะครับ เนื้อครับ เก่ามากครับ ทองหลุดออกครับ ครับดูครับด้านหลังครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ ราคาไม่ต้องพูดถึงครับ จะไปคุยเรื่องราคา เราเน้นพุทธคุณครับ เล่นตามใจรักครับ ใจรัก พุทธคุณ ยึดในคุณงามความดีครับอย่าไป ยึดในราคามาก สวดมนต์สวดพรไป มีดีแค่ไหน ก็มองเท่งทุกคนครับไม่รอด ทำความดีเอาไว้ดีกว่า นะครับนี่ด้านข้าง ครับตายไปก็ไปไม่ได้ครับ เราก็แค่ชมตอนอยู่นะครับมีบารมีได้ชม ตอนเรามีชีวิตตายแล้วก็เป็นของคนอื่นครับเปลี่ยนมือครับ เราก็ทำแต่ความดีครับความดีจะติดตัวเราไปครับ ครับทำดีท่านก็มาหาเราครับ นับถือท่าน สิ่งดีๆก็จะมาหาเรา คิดดีทำดีพูดดี แต่ผม เป็นคนที่ยังไม่ดีพอ <laughs> แต่ส่วนลึกๆก็ คิดดีทำดีครับ ไม่มีใครดีได้หรือชั่วได้ตลอดครับ ยึดมั่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ความสุขจะมาหาเราเอง ครับสวยงามครับ ไม่ต้องไปคุยราคาเป็นร้อยล้านพันล้าน สี่สิบล้านห้าสิบล้านไม่เอาครับ เราไม่คุยเราแบ่งกันชมครับแบ่งกันชม ครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่ง ช่องวสันต์ ของมงคลด้วยครับ ผมอาจจะบ้าๆบอๆนะครับเป็นคน แบบนี้ครับ ไม่ได้กวนหรืออะไรครับแค่เฮฮาไม่อยากให้เครียดนะครับพี่น้อง ชมไปสนุกไปครับพูดไปตามภาษา คนบ้านๆครับ คิดว่าเป็นน้องเป็นนุ่งคนหนึ่งนะครับสนุกสนานกันไป ครับก็ฝากปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ